แล้วก็ทุกคนทิ้งของคืออะไร
อะไรนะ
ก็ง่วงง่วงกันทั้งศิลปินทั้ง
ถ้าหนูทำอย่างนี้หนูหลับตาก็ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ไม่มีใครเห็น
ง่วงมากเลยอ่ะ
ตื่นเลย
ไม่ง่วงหรอ
นอนไหมได้นอนไหมยังไง
ได้เราถาม
ได้นอนกี่ชั่วโมง
ถามใครว่าไม่ง่วงเหรอ
เจ๊เข้าไหมอ่ะ
เอาไปทำไมอ่ะฉันกลัว
เอาหรือว่าโอ้เจ๊ น้ำน้ำ
ฮะ
พี่จอย
ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่จอยมาเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณพี่จอยด้วย
ลำโพงลำโพงแย่เลย
เป็นบุคคลที่ชอบเสียงเพลงนะฮะต่อไปนี้เราจะเดินถือลำโพงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
อะไรเรียกกูทำไม ช่วยไหวไหมมึง
เอามันยังไม่ตื่น
ใช่มีใครมายังคะ
ตื่นยัง
หนูคนแรกเอ้ยมุกมุกมุกมาแล้ว
พี่มุกพี่มุก
เก่งจังมาเร็วจังวันเนี้ย
คนเดียว
มาแล้ว ถ้าหนูขึ้นไปหนูก็ต้องไปแต่งหน้าดิ
เอ้างั้นไม่แต่งเหรอ
ไม่เอาขอหลับก่อน โอ้ยง่วง
ดูหน้ามัน
เดี๋ยวนะ
โดนแล้ว
เดี๋ยวนะมันจะเล่นใหญ่
แล้วมันก็ไม่
มันไม่ตื่นอ่ะ
เนยไปอยู่นี่
ง่วง ไม่เบื่อแล้วถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเลยฉันไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้คลิปอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย อยากเห็นคนอื่นมาบ้างจังคนอื่นรถเป็นยังไงกันอ่ะ หรือว่าเขามาแท็กซี่กัน
น้ำน้ำน้ำ
อ่ะ ไม่ยอม
มันมันน่าจะมาแล้วใช่แล้ว
แล้วคนมาก่อนก็ต้องยืนถ่ายรูปอย่างนี้ใช่ไหม จนกว่าอีกคนนึงจะมาใช่ไหม
พูดคนเดียวเลยไม่ได้ตอบเออพูดไปเลยพูดไปเลย คนอยู่คนเดียว
อ๋อ
บ่นอยู่คนเดียวเร็วลูกไป
อะไรวะ
เดี๋ยวปกติเราจะมาเจออีกคนนึงยืนอยู่ไง
ใครอะอีกคนอะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ก็แบบว่าเราจะมาช้ากว่าคนอื่น แต่อันนี้เรามาเร็วเราก็ต้องยืนรอคนอื่นมา
นั่น
บ่นอะไรของ
มา
นี่ไงมา
นี่มาแล้วนี่ไง
แล้ว
มัน หมดอะไรของมัน
วนมากเลย
ไฮโซซะเหลือเกิน
เฮ้ยเอาได้มา
ใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาของก่อน
นี่อยู่นี่พี่เน่ง
ของน้องอยู่ไหนอะ
หาย
วันนี้พี่เอ็มก็สวย
ไม่น่าถึงเลยว่ะ ช็อกโลกเลยเนี่ย
เก่งวะเก่งปะ
ไม่ถึงเร็วอ่ะ
เก่งปะ
เขาไม่ใช่สีส้มไม่ใช่หรอ
นี่ไงสีส้มอ่อน
ส้มตรงไหนอะ
ส้มอ่อนหน่อยเลยฟ้า
มันจางแล้วอะ
เราชอบอ่ะมีอีกปะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้เขาทำเพราะว่าเราพูดหรือเขาทำมานานแล้ว
ก็บอกว่าได้นานแล้ว
แล้วไม่รู้ว่านานแค่ไหน
ไฮ ทำไมถึงเร็วเอาดี
แม่บอกให้มาตื่นเร็วๆง่วงนอนอยู่เนี่ย
ๆ
น้องคนเตี้ย
สวัสดีครับ
เหมือนไหว้ผู้เอาเหมือนไหว้ผู้อาวุโสกันเลย
เฮ้ยมีเสียงอีกแล้วอ่ะ
ตอนเช้าไง
ไม่ไม่จริงๆจริง
ทำไมเมื่อวานใครให้โวยวายตอนเช้าเลย
มุมนี้ทำไมน้ำไม่อ้วน
มวนทุกมุม
เจ๊
อ๋อ อ้วนจริงๆแหละให้มันลดเถอะ
กำลังลดอยู่
พี่อุ๋ยไม่ให้ซื้ออะไรให้กินแล้วว่าพี่อุ๋ยบอกอ่ะ อุ๋ยบอกว่าให้ซื้อแต่ผลไม้
ไม่หนูกลัวเพราะว่ามันจะเป็นเมนไง
อ้าว
เป็นเมนทั้งปีเลย
โอ้โอ้ ผมยังเปียกอยู่เลยล่ะ
เอาอีกแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
รู้เลยว่าเมนค่ะ
เฮ้ยฉันเมนน้ำ
เมนใครเอานะเมื่อวานเมื่อวานพูดอะไรนะ
เมนน้ำ
เจ๊เด็ก
เมื่อวานเมื่อวานพูดอะไรนะ
แล้วเข้ากัน เมื่อวานเมื่อวานเธอก็เหมือนกันนะเห็นได้ข่าวว่าเธอกอด
มีคนเดียวนะที่ เดี๋ยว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 
เรามีเรามีอีกอันนึงแต่เราไม่ให้เธอ
โอ้ยทำไมล่ะ โอ้ยแมงวันตอม
เอม ไหนไหนวะหน้าที่ฉันวันนี้คืออะไรวะหันหน้ามาสิ เห็นไหม
เดี๋ยวพิษโลกก็มา
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคือที่ขวัญ
พิษโลกจะกลับมาอยู่แล้วพิษโลกพิษโลกจะไม่ไหวแล้ว
ดูที่ขวัญ
หน้าที่เธอคืออะไรช่วยน้องเธอชื่อ
เราทนไม่ไหว
เนี่ยเนี่ยแล้วคนนี้คือใครคนเนี้ย เอารูปเข้าไปใช้บ่อยอะไรคือใครพี่แฟร์
อะไรชื่อสิใบชื่อสิ
ตอนนี้เริ่มเป็นกดดันแล้ว
ไม่มาแล้วเหรอคะ
อ๋อลืมไปว่าพี่ฮู้ฝากคิดถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขิน
รู้จักพี่ฮู้ไหมพี่ฮู้
พี่ผู้ที่ไปเกาหลีเจอวันที่
อ๋อ
พี่ฮู้ไปเกาหลีฝากคิดถึง
อ๋อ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 พี่เขาไม่ได้มาแล้วอ่ะ
บ่นทุกวัน มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยังกลับอยู่ยังกลับอยู่ไปเที่ยว
ทำไมวะ แกถ่ายให้มันดีๆดิ
ไปเกาหลีอย่าไปอ่ะ
หนึ่งสองสามแปดแปดหนึ่งสองสาม
เอาไม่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 
เอาคลิปอีกแล้ว
ก็ถ่ายคนเดียวหรือถ่ายสองคน
แต่คนนี้
ไปสองคน
น้ำอ้วนจริง
อ่ะไปให้คนเดียว
น้ำน้ำน้ำถอยหลังลงไปนิดนึงถอยหลังลงเออจะเอ็นเอออย่างนั้นอาจจะผอม
นัดกันก่อนไหม
คือเหมือนยังไงวะฉันยังไงวะเนี่ย
โอ้น้ำ
ไม่หรอกพูดอะไรไปเราไม่รู้สึกเลยหรอกเราไม่ค่อยเข้าใจตอนเนี้ย
พูดอีกงั้นพูดอีกค่ะ
เบอร์
ใช่
เบอร์มา
ใครใครอ่ะ
หน้าหมื่นมาก
วันนี้สองคนนี้มาเร็วไม่มีใครมาเลยเนี่ยข้างบนอ่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ทำไมเธอถึงมาเร็ววะปกติเธอจะมาเจ็ดโมงแบบโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เวอร์ไหม เออจะมาเจ็บเราคนตรงต่อเวลาเราไม่มาเร็วแล้วไม่มาช้า
เออวันนี้คนถามน่ารักเห็นปะ
เมื่อคืนเราเสร็จเร็วมาก
อะไรอะไรเสร็จอะไรเสร็จเลย
เดี๋ยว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  อัดเทคเสร็จเร็วมาก
อ๋อโอเค ไม่มา
เมื่อคืนเมื่อคืนใครจะโดนอะไรนะใครจะโดนอะไรนะ
พวกเรา
แกเมื่อยใช่ไหม
แล้วแต่เลยนะเอารูปอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่พี่อ่านในทวิตเตอร์เฉย
อะไรเดี๋ยวมันขาดไหม
ไม่ขาด
มันไม่ใช่ของแพง
มาเร็ว เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรนะ
ไม่ถ้าของแพงมันก็มันก็ไม่ขาดดิมันดีไง
เฮ้ย
แหวนเธออะ
นี่นี่นี่บ้านเดี่ยว แซะเนี่ยแซะเนี่ย
กับไอ้
อยู่กับเรา
เออ
ไอ้จันไอ้จันมันเอาไปทิ้งไว้บ้านเราแล้วหาไม่เจอแล้วตอนเนี้ย
อ้าว
จริง
บ้าจริง
มันก็เรื่องของยุ่ง
เมื่อยไหมใช่เมื่อยไหม พอมะเยอะเปลืองเมมอ่ะ
เครื่องแมว
ไม่ทำอะไรยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
แค่นี้เขาก็ ฟินละมีความสุขเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยแหละพี่นิวเอ้ย
เฉย ไม่ใช่ไม่ใช่ก็
น้ำเกาะจุกกระจก
เขาเพิ่งเช็คกระจกไหม
แล้วทำไมอ่ะ
เอออู้หน้าอู้ไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยใส่สีส้มก็ใส่สีน้ำตาลบ้าเปล่า
สีส้ม
นี่สีอะไรคะ
สีส้ม
น้ำตาล
ส้ม
ส้ม
น้ำตาล
เดี๋ยวนะ
เข้าข้างพี่เอมบ้างก็ได้
เออ
ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส้ม
อย่าแซะ
อะไรอีกอะเมื่อย
เอ้ยทำไมหนังเงี้ย
ก็เรามีชุดตอนสัมภาษณ์ด้วยไง
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
มีเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
ไป
เยอะอีกอะ
ไปไป
เยอะอีกอะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายแต่งหน้าก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะเลยค่ะ จ้า
อันนี้คืออะไร